สวยมากค่ะ ลิซ่าปังมากลิซ่าเยี่ยวลิซ่าเยี่ยวลิซ่าเลิศลิซ่าปังมาก
เอาแล้วค่ะลิลลี่ทุกคนลิซ่า comeback tattoo ลายใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน ล่าสุดนะคะที่น้องไปร้านสักที่เมกา ไม่ใช่แค่พาทีมงานไปสักชื่อค่ายตรงข้อเท้าอย่างเดียวนะ แต่ลิซ่าเนี่ยก็ไปเติมเช่นกันค่ะ ครั้งนี้นะคะท้าทายระบบสุดๆค่ะ อยู่ตรงบริเวณคอเลยนะ และเป็นคำว่า Dream นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ โดยช่างสักนะคะ บอกว่าในการสร้างสรรค์ผลงานลายเส้นที่ละเอียดอ่อนนี้ เขาเลือกใช้หมึกเจือจางและลงน้ำหนักมืออย่างเบามือที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงโทนดำที่เข้มจัดนะคะ พร้อมทั้งลดการบาดเจ็บของผิวหนังให้น้อยมากที่สุด คลิปนี้นะคะ ขอรวบรวมรอยสักทั้งหมดของลิซ่าณตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ลายด้วยกันค่ะ 1 นะคะ ลายดอกไม้เอเดลไวท์ค่ะ อยู่ข้างลำตัวน้องนะคะ 2 นะคะ ชื่อค่ายราวนะคะ อยู่ตรงบริเวณข้อเท้าค่ะ 3 นะคะ ผีเสื้อครึ่งหนึ่งนะคะ น่าจะอยู่ข้างลำตัวน้องนะ แล้วก็ 4 นะคะ นางฟ้าโรยผงพิกซี่นะคะ อยู่ตรงท้องแขนน้องค่ะ 5 นะคะคำว่า Rockstar นะคะ อยู่ตรงหลังแขนของน้องค่ะ 6 นะคะ ลายสุดท้ายที่ได้มาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะคะ ก็คือคำว่า Dream ค่ะ อยู่ตรงคอนะ หรือว่าลิซ่าจะสักชื่อเพลงทั้งอัลบั้มเลยไหมคะลูก หรือแค่เอาตาม feel เฉยๆ แต่ถ้าเอาตามชื่อเพลงในอัลบั้มเนี่ย เหลืออีกทั้งหมด 11 เพลงเลยนะคะหนู จัดมาได้เลยนะคะ ตามสะดวกตามสบายของน้องเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะที่บอกว่าท้าทายระบบในที่นี้ก็คือท้าทายระบบคนไม่เจริญทางด้านความคิดค่ะทุกคน เช่นมีรอยสักเท่ากับเป็นคนไม่ดีทำงานราชการไม่ได้รับราชการไม่ได้ การดูถูกคนจากรอยสักนะคะ หรือการไม่ชอบรอยสักคนอื่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องของรสนิยมนะคะทุกคน แต่มันคือการขาดความเข้าใจและการไม่เคารพเสรีภาพของผู้อื่น ไม่เคารพร่างกายของผู้อื่น ถ้าใครคิดแบบนี้อยู่นะคะ ควรหันกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ว่าทำไมตัวเราถึงต้องรู้สึกไม่ดีแทนผิวหนังของคนอื่นด้วย ต่อมานะคะ สื่อชื่อดังของชิคาโกนะคะ ที่น้องเนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้นะคะสำนักข่าวชิคาโกซันไทม์นะคะ เขียนบทความถึงลิซ่าว่าลิซ่าน่าจะเป็นสมาชิกของ Blackpink ที่ได้รับความรักมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ดาราสาวซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นบทบาทจากซีรีส์ The White Lotus ปรากฏตัวพร้อมกับคาแรคเตอร์ Alter Ego ในสไตล์ไซเบอร์พังบนเวทีที่ร้อนแรงด้วยผลงานอย่าง Fuck Up the World อุ๊ย ลูกรักสื่อสุดๆเลยอ่ะ จะมีคนดิ้นไหมกับคำว่าน่าจะเป็นสมาชิกที่ได้รับความรักมากที่สุด ว้าย ต่อมานะคะ ชาวเน็ตแซวลิซ่าอีกแล้วค่ะ ถึงภาพที่ทางโบ๊ทนะคะหูฟังที่จัดกิจกรรมให้ผู้โชคดีเนี่ยได้ถ่ายรูปกับลิซ่าแบบ Exclusive สุดๆค่ะ แต่คนนั้นไปโฟกัสว่าลิซ่าเนี่ยเหมือนป้าย standee ค่ะทุกคน พอทุกรูปนะคะที่ปล่อยออกมาเนี่ยเหมือนน้องจะยืนท่าเดียวทุกรูปนะคะ แค่เปลี่ยนคนเข้าไปถ่ายกับลิซ่าเฉยๆนะคะ พอเรียงรูปออกมาแล้วเนี่ยเหมือนป้าย standee มากกว่าตัวจริงค่ะ ซึ่งมันจริงมากๆเลยนะคะ พอเราไปเรียงรูปไปแล้วเนี่ยเหมือนเป็น standee จริงๆค่ะทุกคนได้ท่าเดียวกันหมดเลยนะคะ คนอื่นเนี่ยไม่ต้องคิดน้อยใจว่าลิซ่าอาจจะทำท่าอื่นหรือเปล่านะคะ สรุปนะคะ ทุกคนได้ท่านี้กันหมดค่ะ ก็ช่วงบ่ายนี้นะคะ หนุนก็มาอัปเดตข่าวความปังของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ